วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สอง สค หกสิบแปด แซงชนะอินโดนีเซีย สามถึงหนึ่ง เซตศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า เช็คผล volleyball หญิงทีมชาติไทย สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชว์ฟอร์มแกร่งแซงชนะอินโดนีเซีย สามถึงหนึ่ง เซตในศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า เก็บชัย สอง แมตช์รวดเตรียมตัดสินแชมป์สนามแรกกับเวียดนามวันอาทิตย์นี้ การแข่งขัน volleyball หญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า ห้า ที เอช ซี บิท วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันเสาร์ที่ สอง สค หกสิบแปด ในแมตช์ที่ สอง ระหว่างทีมไทยพบกับอินโดนีเซียโดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรส่งผู้เล่นตัวหลัก หก คนแรกประกอบไปด้วย โมเม ธนชชาสุขสด กีตา วารุณีการรำ ออมสิน สศิภาพรจันทรวิสูตร ยูฟ่า ดลพรสินโพ โบ กัญญารัตน์ขุนเมือง นุกนิกณัฐนิชาใจแสนและปิยนุชแป้นน้อย ตัวรับอิสระ เซตแรกอินโดนีเซียเปิดเกมได้ดีลกับเปลี่ยนเสิร์ฟของไทยได้ยอดเยี่ยมนำในช่วง technical timeout ครั้งแรกที่ แปดถึงหก รูปเกมยังออกมาสนุกสูสีแต่เป็นอินโดนีเซียยังรักษาช่องว่างคะแนนได้ดีกว่านำ สิบสี่ถึงสิบสอง จากนั้นทีมไทยเริ่มจับจังหวะเกมได้ใช้เกมตบแต้มจนแซงกลับมานำ สิบเก้าถึงสิบแปด แล้วอินโดนีเซียกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งและทำแต้มแซงจนปิดเซตแกชนะไปได้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง เซตสองทีมไทยกลับมาเล่นได้ดีเล่นบอลบุกมากขึ้นและเฉียบขาดกว่านำ สิบถึงแปด หลังจากนั้นทีมสาวไทยเป็นฝ่ายคุมเกมไว้ได้และเล่นบอลบุกได้เด็ดขาดกว่าเอาชนะในเซตนี้ไปแบบขาดลอยที่ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า เซตสามทั้งสองฝั่งยังทำแต้มกันไปมาอย่างดุเดือดและผลัดกันนำผลัดกันตามตลอดเวลาแต่อินโดนีเซียเล่นได้เหนือกว่านำ สิบเก้าถึงสิบเจ็ด จากนั้นเกมก็กลับมาสนุกช่วงปลายเซตแต่เป็นทีมไทยที่ฉวยโอกาสได้ดีกว่าปิดเซตเอาชนะไปได้ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า แซงขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง เซต เซตสี่ทีมไทยเปิดเกมได้อย่างเฉียบขาดได้แต้มจากบอลตบและเกมบล็อกนำห่างถึง สิบสี่ถึงห้า จากนั้นเกมยังเป็นของทีมไทยที่บุกใส่อินโดนีเซียเป็นชุดใหญ่นำห่าง สิบเก้าถึงเจ็ด แล้วเป็นทีมไทยมาปิดแมตช์เอาชนะไปได้ที่ ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ทำให้เอาชนะไปได้ สามถึงหนึ่ง เซตทีม volleyball หญิงไทยคว้าชัยชนะ สอง แมตช์รวดจากการลงสนาม สอง แมตช์เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนสำหรับโปรแกรมแมตช์สุดท้ายของศึกซีวีลีกของทีม volleyball หญิงไทยจะพบกับเวียดนามในวันอาทิตย์ที่ สาม สค หกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แฟนๆ volleyball สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรเฮดโค้ช volleyball หญิงทีมชาติไทยเผยว่าวันนี้เราได้เปลี่ยนผู้เล่นจากเมื่อวานเกือบทั้งทีมเพราะว่าเราได้เช็คสภาพร่างกายว่าใครมีความพร้อมที่จะเล่นบางคนก็มีอาการล้าเราก็ให้ได้พักบางคนก็ยังมีสภาพร่างกายที่ดีเราก็ได้ตัดสินใจที่จะส่งผู้เล่นชุดนี้ยังเติกลงเป็นผู้เล่นหลักโดยอยากให้พวกเขานั้นได้แสดงศักยภาพแสดงขีดความสามารถของเขาได้เต็มที่แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเล่นแบบเกรงไปมากกลัวเสียเยอะในช่วงแรกๆและช่วงหลังก็เลยปรับตัวได้ดีขึ้นก็ต้องขอชื่นชมแต่ก็ยังมีหลายสิ่งจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงส่วนอินโดนีเซียมีสปิริตที่ดีมากถึงแม้พวกเขาไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวหลักลงแต่ผู้เล่นสำรองที่ลงมาก็ถือเป็นผู้เล่นสำรองที่มีประสิทธิภาพและเล่นได้ดี โดยเฉพาะเซตแรกที่ทำได้ดีมาก เซตแรกเรามีปัญหาเรื่องการสกัดกั้นและรับตบมันทำได้ไม่สำเร็จเท่าที่ควร และเมื่อแนะนำทุกคนก็ทำได้ดีขึ้นในเซตสามเซตหลัง ในเซตที่สามและสี่เราได้ให้ชมพู่พรพันธ์ลงมาแทน นุกนิกณัฐนิชาที่มีอาการบาดเจ็บก่อนแข่งแล้ว เพราะข้อเท้ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น และให้บีมพิมพิชยาลงมาเป็นตัวปรับเกมทำให้รูปแบบการเล่นดีขึ้น ส่วนในเกมที่จะพบเวียดนามเกมต่อไปเป็นเกมที่หนักมาก ซึ่งก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะเอาชนะเวียดนามได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่มีทางทำได้อย่างนั้น และผู้เล่นเวียดนามเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกเขาขีดความสามารถเขาสูงขึ้น เราคงจะต้องเตรียมตัวให้ดีและวางแผนให้รัดกุมและต้องเก็บรายละเอียดให้มาก